สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มางาน THAIFEX Anuga Asia ที่เมืองทองธานีนะ งานจัดขึ้นที่ Challenger นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้างานเลย แต่ว่าแบบหิวมากอะ่ะ ก็เลยกะว่ามาหาอะไรทานที่ตรงทางเชื่อมนะคะ ทีนี้ก็ไปปิ๊งอาหารที่ร้าน Yum Saap นะคะ เมนูของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้ง อันนี้เราสั่งเป็นเซตนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะหน้าตาอย่างนี้ อันนี้คือคั่วกุ้งนะคะอ่ะแพนกล้องมาเลย นี่นะคะ ก็จะมีกุ้งอยู่ก็พอประมาณนะคะ แล้วก็ในเซตก็จะมีน้ำให้เราเลือกได้ วันนี้ก็เลือกทานชามะนาวนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่รู้นะ แต่ว่าปกติเราก็ทานร้านยำแซ่บอยู่นะ แต่ว่าทานในห้าง แต่พอดีเขามาเปิดที่ food court ที่นี่ ก็โอเคนะคะ เราคิดว่ามาตรฐานเขาก็คงน่าจะเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวดูหน้าตาแล้ว หิวตามกันหรือยังคะเนี่ย หิวไหม <laughs> งั้นขอลองชิมก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้บอกเพื่อนๆได้ถูกว่ารสชาติอาหารเป็นยังไง โอเคเลย It's very delicious โอ้โห ต้องยอมรับว่ามันอร่อยมากและฟินมากค่ะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอเวลาทานก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันต่อไปว่าจะมีเมนูอะไรมาเสนอเพื่อนๆได้ดูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย